สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมาวอลเลย์วันนี้นอกจากที่เพียวอัจฉราพรคงยศจะสามารถคว้าแชมป์ลีกญี่ปุ่นในดิวิชั่นที่ 2 มาครองสร้างความสุขให้กับคนไทยได้แล้ว ก็มีอีกหนึ่งสาวที่แอดมินจะมาแจ้งข่าวทุกคนครับสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับการเล่นดิวิชั่นที่ 2 ของเธอให้กับสโมสรฮิเมจิ ซึ่งวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับชัชชุอรสาวน้อยคนเก่ง ทีมชาติไทยของเราอีกแล้วครับ ที่วันนี้สามารถคว้า MVP มาครองอีกนัดได้สำเร็จ หลังจากที่เธอสามารถคว้า MVP ครั้งล่าสุดเมื่อแมตช์ที่ผ่านมานั่นเองครับ เท่ากับว่าตอนนี้บุ๋มบิ๋มสามารถคว้า MVP มาครองได้ 2 นัดรวดเลย เก่งจริงๆครับ ซึ่งเท่ากับว่าตั้งแต่เล่นลีกญี่ปุ่น ตั้งแต่ต้นฤดูกาลบุ๋มบิ๋มสามารถคว้า MVP มาครองได้ถึง 3 ครั้งแล้วครับ เก่งจริงๆครับ สาวน้อยของเราวันนี้ก็ยังคงสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกสกิลครับสำหรับชัชชุอรโมกศรีคนนี้ไม่มีแผ่วเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ไหน เธอก็ใส่หนักใส่เต็มจนสามารถพาทีมไร้พ่ายได้อีกนัดครับ เอาเป็นว่าเรามารอเชียร์ให้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีคว้าแชมป์ดิวิชั่นที่ 2 มาครองให้ได้ครับ จะเป็นประวัติศาสตร์เลยที่ทีมของสาวไทยของเราสามารถคว้าแชมป์ได้ทั้ง 2 ดิวิชั่น รอเชียร์เลยครับ